เย้
เย้
ปัญหาแรก
ลืมโน้ตบุ๊ก
สวัสดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็อยู่กับบรรยากาศการซ้อมวันสุดท้าย มีสมาชิกนะครับที่จะไปแข่งจังหวัดนครสวรรค์โรงเรียนหนองบัวนะครับ ก็จะมีคนแรกนะครับ น้องปูนนะครับ ไปแข่งอะไรบ้างครับ
Gatling กับ Line Hacker ครับ
ความมั่นใจเป็นยังไงบ้าง
สักประมาณ 60-70% ครับ
แล้วตอนไหนจะ 100% ล่ะ
ซ้อมพรุ่งนี้ตอนเช้าอีกวันหนึ่งน่าจะมั่นใจ
อ๋อโอเคครับ สู้ๆคนต่อไปครับ
ครับ
คนนี้อาจจะยังไม่เห็นหน้า ยังไม่เคยเห็นนะครับคนนี้
<laughs> ใช่ครับ
อันนี้น้อง
น้องออมสินครับผม
ออมสินเพิ่งมาเรียนกับ Friend Robot Academy นะครับคนนี้ แล้วออมสินจะลงอะไรบ้างครับ รายการแข่งขัน
ลงเตะจุดโทษแล้ว
เตะจุดโทษ
ซูโม่1 กิโลกรัมบังคับมือแล้วซูโม่3 กิโลกรัมออโต้ครับผม
โอเค แล้วออมสินจะแข่งวันไหนบ้าง
อังคารพุธครับผม
อ๋อแข่ง2วัน แต่มันมีวันหนึ่งใช่ไหมครับที่เราลง2อย่างพร้อมกันก็คือซูโม่1กิโลกรัมกับอะไรนะ
เตะจุดโทษ
กับเตะจุดโทษนะครับโอเค ก็ฝึกนะครับลองดูนะครับ อันนี้ก็ ฝากเชียร์น้องออมสินด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับผม
อันนี้นะครับก็เป็นวันสุดท้ายนะครับปูนก็กำลังจะเดินทางไปที่นครสวรรค์ก่อนพวกเรานะครับ โชคดีครับ เดินทางปลอดภัยเจอกันนครสวรรค์ บ๊ายบายเพื่อน
สู้ๆสู้ๆนะ
เดินทางปลอดภัยนะปูนเจอกันพรุ่งนี้ ปูนจะกลับแล้ว
ขอให้แขนหายดีๆนะ
มีเลวะ
ไป
ได้กินระหว่างทาง
ถ่ายคลิปนี้เลย
เอ้ไปกันเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่มือลืมมือถือตรงไหนเนาะ
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้
การซ้อมของน้องออมสินนะครับ ตอนนี้จะทำสถิติได้เท่าไหร่ แล้วก็จะได้เต็มหรือเปล่า ออมสินเอาให้ได้เต็มนะ
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลย สวย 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 ใจเย็น ใจเย็นลูกนี้ใจเย็น สวย ใจเย็น หยุด ปึ๊บ
สถิติใหม่
สถิติใหม่ ถือว่าได้ครับ15 วิ เป้าหมายเราก็ประมาณ 14-15 ประมาณนี้
ใช่ครับผม
สู้ๆนะน้องออมสินนะ
ครับ
ฝากเชียร์น้องออมสินด้วยนะครับ เราก็ยังไม่ได้นอนเลยนะ
ไม่ได้นอนมา2-3 วัน
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวยังไงถ่ายบรรยากาศให้ชมเรื่อยๆนะครับ สวัสดีเช้า วันที่ 24 นะครับ ตอนนี้ ตี 3เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยนะครับ ว่าเราจะไปถึงโรงเรียนหนองบัวชั่วโมง มันใช้เวลา4ชั่วโมง50เขาบอกว่าจะถึงตอน
มุ่งหน้าทางใต้ไปยังหลังมอซอย 3
8:10ครับ เช้าวันที่ 24 เจอกันกับน้องปูนนะครับกินข้าวก่อนไปแข่ง
อืมใช่กินข้าวกับไปแข่ง
ข้าวอะไรครับ
ข้าวขาหมูครับ
งับเข้าให้ กินเยอะๆ จะได้มีแรง ตอนนี้เราก็มากินข้าวแล้ว
กินข้าว
แวะปั๊ม
อาจารย์เนี่ยก็ไม่กิน จะได้มีแรง
โอเคครับ เดี๋ยวผมไปสั่งข้าวก่อนครับ แล้วเจอกัน เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ ถึงโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
กลางเลย
อันนี้รางวัลของคนจะแข่งหุ่นยนต์ครับ บินโดรนก่อน อย่าบินมาทางนี้
ครับ
เห็นไหม
โดน servo เลยอะ
เดี๋ยวต่อไปลงแข่งโดรนไปแล้ว เฮ้ย สายไฟหุ่น
หนูต้องลงแล้วค่อยขึ้นใหม่ๆเหรอ
ระวังรถไปทางนู้นนู่น เฮ้ย อย่าบินขึ้นสูงดิ เขาจะจับด้วยนะ
ไม่มีใครจับหรอกเกม
ปัญหาแรก
ลืมโน้ตบุ๊ก ไม่รู้ลืมไว้ที่ไหนด้วย
ไปแล้วครับ วิ่งไปแล้ว แม่วิ่งไปแล้ว
ต้องรีบไป
ใครลืม ใครลืม
<laughs> ตัวเอง มันไม่ได้ขนมาแขนหัก
นั่น อันนี้คือข้ออ้าง
ใช่ขออ่ะ
เริ่มแข่งตอน 45 ตอนนี้ก็ 8:13
ทันแหละ แม่ก็ทัน
โอเค เรามาลุ้นนะครับว่าจะทันไหม ครับผม
เดี๋ยวพี่ไปกลับไปเอาแล้วเดี๋ยวพี่วนไปให้ตรงนั้นเลย
อ๋อ ได้ครับได้
เออโหปูนี่มันจริงๆเลยว่ะ โอเคมัน
<laughs> โดน ไม่รู้ ไปแล้วบูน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 โอ้ ชมหน้า ได้คอนเทนต์อีกแล้วนะ
ไม่เป็นไร
อันนี้คือให้แม่ออกกำลังกายตอนเช้าเหรอ
ใช่ทำไมดูความบ่น
เฮ้ย ใครต้องลดกันแน่
แข่งกี่โมงเนี่ย ทันไหมนี่
8:45
ทันไหม
ทาน
ตั้งใจลืมไหมนี่
เฮ้ย มันจะหักอีกข้างนึง โอ้ย นาน นาน เล่นอีกแล้วนะ จะหักอีกข้างนึงนะ แค่นี้ก็ต่อให้คู่ต่อสู้แล้วเนี่ย
หนูไม่เห็นวี่แววของแม่ปิ๊กเลย
โอ้ยไป แล้วที่พักอยู่ตรงไหนข้างนี้เหรอ
ใช่มันต้องอยู่เทิร์น3 กิโล
โน้ตบุ๊กมาแล้วครับ 30 จอดแถวนี้เลยก็ได้นะ
ฮะ
จอดแถวนี้เลย
เออดูแล้วแหละ ให้น้องก่อนน้องขึ้นไปแล้วเหรอ
ถึงสนามแล้วครับ
น้องขึ้นไปแล้วเหรอ
ขึ้นแล้ว ตื่นเต้นจังเลย สนามก็ง่ายอยู่ครับ แต่ว่าก็แล้วแต่เด็กเขาจะทำได้หรือเปล่า จะทำเด็กต้องทำเอง
ครับ
ไปหาแม่
ครับ ครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับก่อนแข่ง
ตื่นเต้นนิดหน่อย
ได้กำลังใจจากคุณแม่
แขนหักแล้วก็แข่งคนเดียวแล้ว
เจอกันลุ้นผลครับ คอนเทนต์มาแล้วครับบอร์ดพังครับ มันวิ่งได้ไหม
มันปล่อยกดปล่อยไม่ได้เลย
ไอ้ก่อนหน้านั้นอะ
วิ่งได้
ได้อยู่เนาะ ทีนี้ก็ถอดจอเปลี่ยนจอเอาเด้อ อันนี้พอร์ตดิจิตอลเซนเซอร์ไอ้บวกลบปูนก็เสียบ
แฟนหนูไม่รู้ว่าจอเป็นตัวพังหรือเปล่าอย่าเพิ่งใส่ได้ไหม
เดี๋ยวปูนเดี๋ยวพี่เอาให้ไปเดี๋ยว
หนูยังไม่รู้ว่าพังที่อะไร
ทีนี้ปูนก็ต้องบัตร E ระวังนะแดงต่อแดงดำต่อดำไปถอดขั้วแบตอันเดิม โอเคไหมโอเคไหม แล้วอันนี้ ถ้าเกิดไม่ได้ก็ ดึงอันนี้ออกแล้วก็เปลี่ยนมาใส่ในนี้ถ้าบอร์ดนี้ไม่ได้นะ
ครับ
ก็มาใส่ตรงนี้บัตรเกียร์นี้ออก
ครับ
เปลี่ยนจอได้
โอเค
ไปโชคดี
โอเค
สู้ๆคุณ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างวิ่งจบไหม
จบไหมไม่จบเซนเซอร์ระเบิดอ่ะมันโดนน็อตอ่ะแปะ ดินเสียงแปะไม่รู้อะไรระเบิดอ่ะ
มันไม่วิ่งเลยเหรอ
มันวิ่งแต่ว่า มันไม่จบอ่ะมันแบบ เหมือนช็อตอ่ะ
ตอนนี้เราก็ มากึงเกลียวล้อหุ่นยนต์ซูโม่3 กิโลแล้วพอดีมันลื่นพอดีฮะ ล้อเสร็จนะครับก็มากินข้าวก่อนนะครับเที่ยงแล้วโอเคครับ มืดๆแบบนี้ไม่มีอะไรนะครับหุ่นยนต์มีปัญหาครับเอาล้อใส่แล้วทีนี้ขนาดมันเกิน25 เซนติเมตร ลดขนาดล้อลงเกียร์เข้าไป ตอนนี้เราก็อยู่ร้านกึ่งนะครับอยู่ที่ จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยก็ได้พี่สมชายนะครับพี่เขาเป็นเดอะแบกเลยนะครับ <laughs> เดอะแบกไม่มีพี่เขานี่คือ น่าจะไม่ได้แข่งวันที่26เนี่ยนะครับ ก็กำลัง ขึ้นชิ้นงานนะครับ
งานลกหน่อยเพิ่งรื้อบ้าน
ตอนนี้ก็ 5 ทุ่ม 22ทดสอบได้มา2ล้อแล้วครับ ยังไงก็ฝากร้านนะครับสมชายเครื่องกลด้วยนะครับ
ครับถ้าใครมาอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ครับ
มีความจำเป็นหรือไม่ก็อะไรรถไถอะไร
อยู่กับ
รถยนต์พังก็มาได้นะครับร้านสมชายเครื่องกลครับ search ได้เลยครับ098ครับ983 7389ครับหรือว่า Facebook ก็ได้ครับสมชายเครื่องกลครับ ขอบคุณมากนะครับ
สำหรับทีมหุ่นยนต์นะครับที่มาแข่งแถวโซนนครสวรรค์นะครับ ชัยนาทเนี่ยมีบ่อยเลยเนี่ย
เหมือนมาร้านพี่ร้านน้อง
ครับผม <laughs> อันนี้ผมก็มาตอนเที่ยงแล้วก็มาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ชิวๆง่ายๆ ครับผม
ดึกๆพี่เขาก็เปิดนะครับ <laughs> ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับโอเคครับ สวัสดีครับ
The next day.
วันนี้วันแข่งวันที่2นะครับวันนี้พบกับน้องออมสินแล้วนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้แข่ง2รายการนะครับน้องออมสินเป็นกำลังใจให้น้องออมสินด้วยนะครับ
ครับผม
ต่อไปครับพระเอกของเราเมื่อวานก็แข่ง วันนี้แก้มือโอเคเต็มที่
โอเคเต็มที่
โอกาสสุดท้ายถ้าไม่ได้วันนี้แล้วจะได้วันไหน
ได้วันนี้นี่แหละ
โอเคครับตอนนี้ก็กำลังรอนะครับกรรมการเรียกเข้าไปแข่งขันครับ ห้องนี้นะครับก็จะมีของแกทเทอริงกับซูโม่1 กิโลกรัม
ครับสนามซูโม่ อยู่ด้านใน
นี่ก็จะเป็นน้องออมสิน
ก็นี่คือผู้แข่งซูโม่
ออมสินพร้อมหรือยัง
มีถุงมือ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เอ้าทำไมไม่รู้
ผู้ไม่ได้แข่งซูโม่ใส่ถุงมือดีวอล อันนี้
ผู้ที่แข่งซูโม่ใส่ถุงมือ
ใส่ถุงมือร้าน20 บาท
เออใช่
มีแว่นร้าน20 บาท
ใช่เหมือนกัน
เดี๋ยวเราหลบๆมาทางนี้ไหม
ปลอกคอของ อันนี้คือของคุณหมอชั้นนำ
ใช่ ของคุณหมอ
อันนี้ของคุณหมอชั้นนำ
ไปดูหุ่นยนต์ซูโม่
มาทางนี้
ไปนี่คือซูโม่ของฉันนะครับ
อันนี้ของออมสินนะครับ ทีนี้ ถือให้ ออมสินหน่อยกล้องอ่ะ
ได้
เดี๋ยวจะสอนออมสิน ทีนี้ รีโมทอยู่ตรงนี้เครื่องชาร์จอยู่ตรงนี้
ขึ้นชัด
นี่เครื่องชาร์จขาวๆเนี่ย
ลงทะเบียนที่จุดรับลงทะเบียนด้วยนะครับ โดย จุดรับลงทะเบียนในช่วงเช้านี้นะครับ
ใจเย็น
จะเป็นรายการการแข่งขันในช่วงเช้านะครับของวันนะครับ แล้วก็ในส่วนของรายการแข่งขันในช่วงบ่ายนะครับ เราจะเปิดโต๊ะรับลงทะเบียนในช่วง 12:30 น.
เท่าไหร่
นะครับ และในรอบเย็นนะครับจะมีอีก
ฮะ 18
3 hours later.
เป็นยังไงปุ้นแข่งหุ่นยนต์เมื่อกี้
ได้ที่6
ได้ที่6ได้กี่คะแนนบ้างเนี่ย
0 คะแนน
กินไข่ต้ม หน้ากลมๆกับกินไข่ต้ม
มันทางโค้งเยอะอะ
ทางโค้งเยอะแล้วข้างหน้ามันจะวิ่งดีกว่านี้ไหม
ตอนซ้อม เราวิ่งลัดมาเลยไงเราไม่ได้ซ้อมทางโค้ง ไม่ใช่ทางโค้งนะเป็นทางซิกแซกแบบ เส้นติดกันมาก
โชว์เหรียญหน่อยเร็ว โชว์เหรียญหน่อยบิ๊กปูน To be number one bye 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 อย่าวิ่งตามมานะห้ามมา ไปหาแม่เร็วๆแม่ไปแล้วไม่ขึ้นรถ
มา
ไม่ไปหาแม่ไม่กลับขอนแก่น
ตามนับ
ไม่
เอาถุงมือ
ไม่ได้เอามาด้วย bye bye ปูนคิดถึงพี่ไหมเนี่ย
คิดถึง
เอ้าแม่ล่ะ
เซอร์โว
แม่ล่ะ แม่ล่ะ วิ่งนะพุทธอย่าวิ่งตาม น้ำหนักจะลดอย่าวิ่งอย่าวิ่งตามอย่าวิ่งตามมานะพี่จะไปแล้ว bye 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 อย่าร้องไห้นะ พี่ไปแล้วนะ แล้วจะเจอกันอีกตอนไหนเนี่ย
ชาตินี้
อย่าว่านะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ เดี๋ยววนผ่านมา
<laughs> bye bye
ตาม
bye bye ไม่ต้องมาหรอก
ไปขอนแก่น
ภารกิจวันนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการแข่งขันหุ่นยนต์นะครับของบิ๊กปูนแกทเทอริงเนี่ยได้ที่6นะครับได้เหรียญแล้วก็ในส่วนของตัว ของออมสินน้องออมสินเนี่ยก็จะเป็นหุ่นยนต์ซูโม่1กิโลกรัมเนี่ยอันนี้ได้ที่ 5 แล้วก็มีหุ่นยนต์เตะจุดโทษ อันนี้ได้ที่ 4 นะครับ อันนี้ได้โล่อยู่ แล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับพรุ่งนี้เนี่ยออมสินจะเป็นยังไงนะครับพรุ่งนี้มีแข่งหุ่นยนต์ซูโม่3กิโลกรัมนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
The next day.
สวัสดีตอนเช้านะครับ ตี 5:40นะครับเมื่อคืน นอนตี 2ตื่นตี 4นะครับพอดีพี่ หุ่นยนต์มีปัญหานิดหน่อยครับน้ำหนักเกินไป ตอนนี้อยากลดอยู่ประมาณ90กรัมนะครับ ลดหมดแล้วเหลือแต่ล้อก็เลยได้มา ให้พี่เขากลึงล้อให้ครับทำล้อให้ลดขนาดน้ำหนักล้อทำหุ่นยนต์กับออมสินเสร็จทำอะไรทุกอย่างเสร็จน้ำหนักเกินนะก็เลยต้องมาหาวิธีลดให้นะครับอันนี้ก็ที่เดิมนะครับ ร้านประจำ ร้าน พี่สมชายครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับตอนนี้2โล9ขีดน่าจะปลอดภัยแล้วครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับพี่สมชายรับจบครับ
ตี 3เมื่อคืนทักมา5 ทุ่ม ช่างนอนแล้ววันนี้มันเริ่มตี 4ลูกค้าไหวช่างก็ไหว
8:01 p.m.
สวัสดีครับ พบกับ ตอนเช้านะครับ เมื่อกี้ก็เป็นเช้าตู่นะครับเช้าตอนตี 4ตี 5อันนี้ก็เช้านะครับสวัสดีตอนเช้า 8:30 นะครับ ก็ เป็นการแข่งขันหุ่นยนต์วันสุดท้ายนะครับ ของรายการ To Be Number One อยู่ที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งมีรายการแข่งวันนี้ก็มีแค่ ซูโม่3กิโลกรัมออโต้นะครับก็คือ ผู้เข้าร่วมการแข่งขันก็คือน้องออมสินนะครับซึ่งได้ ทีมงานนะครับ ก็ได้ไปแก้ไข ตัวล้อให้เรียบร้อยครับก็แข่งจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับของน้องออมสิน
เย้
เป็นยังไงครับ
ดีครับ
ดีแล้ววันนี้แข่งอะไรนะ
<laughs> ซูโม่300 กรัม ออโต้ครับผม
ออโต้แล้วเป็นยังไงแข่ง
ดีครับ
ดีเป็นยังไงดีคือแพ้เขาหรือยังไง
<laughs> ชนะเขาครับ
ชนะยังไง
ได้ที่หนึ่งครับ
โรงเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ได้แก่ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น
น้องออมสิน ขอสัมภาษณ์น้องออมสินหน่อยครับ น้องออมสินได้รางวัลอะไรครับน้องออมสิน
รางวัล3 กิโลซูโม่ออโต้ครับผม
ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับรับรางวัลเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็น ถ้วยพระราชทานที่1นะครับใน ส่วนของ Friend Robot Academy นะครับลูกผลผลิตรุ่นแรกของ Friend Robot Academy นะครับ ยังไงนะครับ ถ้าสนใจนะครับ อยากจะให้ลูกเรียน หุ่นยนต์นะครับ ก็นึกถึง Friend Robot Academy ได้เลยนะครับ สนใจสมัครทักเพจ Friend Robot หรือ Line นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปให้นะ ยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม Facebook ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ